นะ แต่ถ้าเราจะทำสมถะนะเรามีเครื่องอยู่แล้วน้อมจิตไปอยู่กับเครื่องอยู่อันนั้น ไม่หนีไปที่อื่นจิตนอนนิ่งๆเสื่องๆอยู่ตรงนั้นนะเชื่องเชื่องไม่ใช่เสื่องเสื่อง เชื่องเชื่องอยู่ในอารมณ์อันเดียว จิตก็สงบ นะจะได้จิตสงบนะ ดีไหมดีเอาไว้พักผ่อน ถ้าจิตไม่เคยได้พักผ่อนจิตมันก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะ อย่างเดินวิปัสสนารวดไปเลยนะจิตไม่ได้พักนะจิตมันเหนื่อย จิตมันเหนื่อยจิตมันออกอาการงอแงขึ้นมา หลวงพ่อนะทำสมาธิมาแต่เด็ก ยี่สิบสองปีที่ทำแต่สมถะ ชำนิชำนาญนะอยากสงบก็สงบนะ ทำ ชำนาญ แต่มันพัฒนาไม่ได้ มันก็อยู่แค่สงบ ออกจากสมาธิก็ฟุ้งซ่านอะไรเงี้ย ปฏิบัติอะไรไม่ได้